25 บาท โอ้กางเกง25 บาท ตาแตกเบียร์กางเกง25 บาท
เวอร์มากแม่
<laughs>
25 บาท
25 บาท
ต้องได้แล้วอ่ะ
ได้ยัง
ยัง
ชีวิตในแบบคุณ
มันไซส์ใหญ่
ใหญ่เหรอ
ใหญ่อยู่นะ
เออ มันโอเวอร์
เสียของการกินอิ่มนอนหลับกินเยอะ ก็ต้องเปลี่ยนไซส์กางเกงนะคะ โอ้ยไม่ไหวเด้นี่เด้อ ได้อยู่พี่ปา กางเกงเรา พอดีป่ะอาย ได้อยู่อีกแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ ขยับไซส์อีกแล้ว ขยับไซส์อีกแล้วนะคะ
4 ตัว 100ตัวละ25
ไปร้านนั้นใช่ไหม
ฮะ
ไปร้านนั้นใช่ไหมอ่ะเดินไปร้านนั้น
อืม
60 บาท ตัวละเท่าไหร่
ตัวละ20
อุ้ย
ดี ดีนะแม่ อุ้ยสวย ก็ดีเลยอ่ะ
พูดดีไหม
อืม เอาไปใส่กับสแล็กสีดำ
อุ้ย อุ้ยมันรอเราหรือเปล่าเบลอีฟไอ น้องเปีย
นะคะทุกคน
เปีย
ซื้อไว้แล้วนะคะ แบรนด์อะไร
H&M
ว้าว ตัวละ20 บาททุกคน
20 บาท H&M 20
นี่ทำดีกว่า
เปียเปีย
อะไรอ่ะ
อเมริกันอะไรไม่รู้
อ๋อ
โฮลิก
โฮลิก
อเมริกันโฮลิก ได้ไหมเปีย
ได้
ก็เอาเลยสิคะ
ก็ต้องเอาเลยสิ
โอเคค่ะแวะมาช่วยซื้อ ดูนะว่าตัวไหนที่เขารอเราอยู่ เฮ้ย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 
<laughs> อะไรอะไรอะไร ยังไงแม่
ฉันชอบแบบ รับลูกอะไรอย่างเงี้ย
นะคะทุกคน
เฮ้ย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 เปียเปียเปีย
อะไรอะไร
มีความแบบแหวกนะจ๊ะแหวกข้างหลัง
สวย